วันนี้จะมารีวิวกาว Power Fix จาก ITC ฟองน้ำที่เราใช้ควรจะชุบน้ำบัดหมาดนะครับ มันจะเกลี่ยได้ง่ายขึ้นนะ กาว Power Fix จะเป็นเนื้อเป็นครีมนะเนื้อเป็นครีม ซึ่งเราสามารถเกลี่ยได้ง่ายและกำหนดความหนาความบางของ กาวที่ทาลงไปได้ง่ายนะ สะดวก ทาได้ลื่น รวดเร็ว ข้อดีต่อมาข้อที่2ของกาว Power Fix ก็คือ หลังจากที่เราทาแล้วเนี่ยหากเราต้องการจะทาเพิ่ม เราสามารถ ทาเพิ่มลงไปได้ อาจจะมีจุดไหนที่เราอยากจะทาเพิ่มนะเพิ่มเติมเราสามารถทาได้ เช่นตรงนี้เราจะทาเพิ่มทาทับลงไป ได้ตามต้องการนะ